ใครนะครับที่กำลังมองหาสมาร์ทวอทช์เรือนใหม่นะครับที่มีชิปเซ็ตประมวลผลที่รวดเร็วเทียบเท่ากับมือถือระดับเรือธงนะครับมีหน้าจอคุณภาพสูงนะครับมาตรฐานเดียวกันกับ Apple Watch ที่สำคัญเลยนะครับวัสดุในการผลิตนะครับก็ต้องพรีเมียมแข็งแรงและคงทน แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับก็อยากให้อยู่ในงบที่ไม่เกิน 3,000 บาท วันนี้นะครับมดมีมาแนะนำ1ตัวนะครับนั่นก็คือเจ้า Kieslect Actor กับประสบการณ์การใช้งานนะครับมากกว่า 2 สัปดาห์ มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มดมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมมดจาก Smodster ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับทุกคนว่า Kieslect Actor เนี่ยพร้อมที่จะท้าชนนะครับกับ Smart Watch นะครับในกลุ่มราคาที่ไม่เกิน 3,000 บาท แอบไต่ไปสู้กับ Apple Watch ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิปเซตการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับ หน้าจอนะครับที่เป็นแบบ LTPO นะครับ มาตรฐานเดียวกันกับ Apple Watch นะครับ นอกจากนั้นแล้ววัสดุก็ยังดีมากด้วยใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวมดจะไปเจาะ detail นะครับแล้วก็รายละเอียดลึกๆให้ทุกคนได้ฟังครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับทุกคนนั่นก็คือเรื่องของการดีไซน์นั่นเองครับสำหรับการดีไซน์นะครับตัวเรือนก็ดีไซน์มาในรูปแบบสปอร์ตนะครับขอบหน้าปัดเป็นแบบเซรามิกแข็งแรงนะครับแล้วก็คงทนมากกว่าสแตนเลส 3-4 เท่าเลยนะนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเขาก็มีการทดสอบความแข็งแรงแล้วก็คงทนอีก 14 รูปแบบทำให้ผู้ใช้อย่างเรานะครับมั่นใจได้เลยว่ามันต้องแข็งแรงแล้วก็คงทนมากๆนั่นเองครับขยับลงมานะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็นแบบ LTPO นะครับรองรับการปรับอัตรา refresh rate นะครับก็จะดีกว่า AMOLED ทั่วๆไปที่สมาร์ทวอทช์รุ่นอื่นใช้กันเนาะสำหรับหน้าจอนะครับก็จะให้มาที่ขนาด 1.6 นิ้วนะครับเป็นแบบ flat display นะครับให้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 480 x 480 พิกเซลนะครับทุกคนความสว่างที่ให้มาก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับดันความสว่างสูงสุดนะครับไปได้อยู่ที่ 1,000 nit ครับหน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบ 60 เฮิรตซ์นะครับก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับ Apple Watch เลยนะและแน่นอนว่าในราคานี้นะครับถ้าพูดถึงว่าเทียบกับ Apple Watch แล้วนะครับมันโคตรคุ้มค่าเลยครับและสำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่ามันรองรับ Always On Display ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้รองรับนะครับทุกคนใครที่ชอบใช้งานแบบว่าเอ้ยแค่เหลือบตาไปมองนะครับอยากเห็นหน้าปัดนาฬิกาแล้ว ตัวนี้รองรับนะครับและถ้าพูดถึง Smart Watch นะครับถ้าจะไม่เปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกานะครับก็อาจจะไม่ใช่ใช่ปะตัวนี้นะครับก็รองรับการเปลี่ยนหน้าปัดนะครับหรือว่ามีหน้าปัดให้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมเนี่ยมากกว่า 200 แบบเลยนะครับทุกคนสามารถปรับนะครับในเรื่องของหน้าจอนะครับหรือว่าเรื่องของการดีไซน์เนี่ยให้เข้ากับลุคนะครับหรือไลฟ์สไตล์ประจำวันของเราได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบตั้งรูปตัวเองหรือว่ารูปที่ตัวเองถ่ายไว้อะไรอย่างงี้เนาะเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับตัวนี้ก็สามารถรองรับนะครับแล้วก็ทำได้ด้วยนะขยับมาดูในเรื่องของสายนาฬิกากันบ้างนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าสายนาฬิกาที่เขาให้มานะครับเป็นสายแบบซิลิโคนนะครับบอกเลยนะครับทุกคนว่ามันเกินคาดมากครับทุกคนปกติแล้วนะครับถ้ามดใช้ Apple Watch นะครับเราก็จะรู้สึกว่าสายซิลิโคนของ Apple Watch เนี่ยมันดีใช่ป่ะแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างแพงนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยสายซิลิโคนนะครับที่มันแถมมาเนี่ยจะแบบคุณภาพดีประมาณไหน ก็ต้องบอกนะครับว่าคุณภาพมันดีมากทุกคนมันนิ่มแล้วก็ใส่สบายมาก ใส่มาตลอดระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์นะครับไม่รู้สึกระคายเคืองเลยนะครับใส่นอนก็ใส่ได้สบายครับคราวนี้นะครับเราพลิกมาดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับด้านล่างตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของเซ็นเซอร์เนาะสำหรับเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ก็จะรองรับนะครับในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับการวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับตรวจจับความเครียดได้แล้วก็ tracking การนอนได้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเขาก็ยังมีการ built in GPS มาในเครื่องด้วยนะสำหรับใช้ในการออกกำลังกายกลางแจ้งนั่นเองครับและพอร์ตการชาร์จนะครับก็เป็นพอร์ตการชาร์จแบบ 2 pin นะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะครับเขาแถมสายชาร์จมาให้ในกล่องนะครับไม่ต้องไปหาเพิ่มเติมให้วุ่นวายนะและจุดที่มดคิดว่ามันสวยงามนะครับแล้วก็เก็บ detail ได้ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือด้านขวาของตัวเครื่องครับทุกคนตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ 3 ปุ่มกดนะครับปุ่มแรกเลยนะครับก็คือปุ่มสปอร์ตนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าสปอร์ตปุ่มนี้นะครับก็จะเข้าเป็นคีย์ลัดนะครับในการใช้งานโหมดออกกำลังกายนั่นเองครับ สำหรับปุ่มที่2นะครับนั่นก็คือเจ้าเม็ดมะยมครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเอาไว้ใช้เลื่อนในการดูข้อมูลนะครับดูแถบการแจ้งเตือนต่างๆนะครับและปุ่มที่3นะครับนั่นก็คือปุ่ม Start ครับปุ่มนี้นะครับก็จะเอาไว้เช็คข้อมูลสถิติการออกกำลังกายของเรานั่นเองครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับขอย้อนกลับมาที่ปุ่มสปอร์ตสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับการ double click นะครับลงไปที่ปุ่มสปอร์ตนะครับก็จะเป็นการเรียก Voice AI นะครับถ้าสมมติว่าเราใช้งานนะครับกับ iPhone นะครับมันก็จะเป็นการเรียก Siri นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราผูกกับ Android นะครับมันก็จะเป็นการเรียก Google Assistant นั่นเองครับสำหรับภาพรวมการออกแบบและการดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าดีไซน์สวยนะครับวัสดุดีแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับที่จะทำให้สมาร์ทวอทช์มันสมบูรณ์แบบได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของฟีเจอร์นั่นเองเนาะสำหรับฟีเจอร์พื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับการวัดออกซิเจนในเลือดอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับสมาร์ทวอทช์ทุกเรือนต้องมีอยู่แล้ว แต่อย่างที่มดเคยพูดไปเนาะในหลายๆคลิปรีวิวนะครับอย่างที่บอกว่าปัจจุบันนะครับในเรื่องของการ tracking การนอนหรือวัดความเครียดนะครับทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ตัวนี้ก็ให้มานะครับทุกคนเวลาที่เรานอนนะครับการ tracking การนอนเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยนะครับว่าหลับลึกเป็นยังไงหลับตื้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสะท้อนสภาวะร่างกายเราในตอนนั้นได้ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งการวัดความเครียดนะทุกคนมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนในยุคปัจจุบันจริงๆเนาะเพราะว่าปัจจุบันนะครับก็มีการสะสมภาวะความเครียดเพิ่มขึ้นเนาะตัวนี้นะครับฟีเจอร์ก็ให้มาครบนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพครับแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะครับทุกคนพอฟีเจอร์ครบนะครับมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งาน ถ้าชิปเซ็ตไม่ดีนะครับชิปเซ็ตไม่แรงไม่เร็วเนี่ยนะครับการประมวลผลก็จะมีปัญหา การใช้งานก็จะไม่ลื่นไหลนะครับสำหรับเจ้า Kieslect Actor นะครับเขาก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะครับที่เทียบเท่ากับมือถือระดับเรือธงเลยนะครับตัวนี้นะครับจะใช้ชิปเซ็ตนะครับที่ชื่อว่า BES Series 2700 นะครับเป็นชิปเซตเดียวกันนะครับที่สมาร์ทโฟนชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย Xiaomi Oppo Vivo Samsung อะไรพวกนี้ใช้เนาะเพราะว่าบริษัทที่ผลิตชิปเซตนะครับก็จะเป็นบริษัท TSMC นะครับจากประเทศไต้หวันแน่นอนว่านะครับใครนะครับที่อยู่ในวงการมือถือนะครับก็จะค่อนข้างคุ้นชินกับชื่อนี้เนาะความลื่นไหลนะครับตัวนี้ก็จะเป็น CPU แบบ Quad Core นะครับทุกคนประหยัดพลังงานนะครับประหยัดแบตเตอรี่นะครับที่สำคัญเลยนะครับในเรื่องของการประมวลผลนะครับก็ประมวลผลได้ดีแล้วก็รวดเร็วนั่นเองครับสำหรับรูปแบบการใช้งานทั้งหมดนะครับก็จะทำงานควบคู่ไปกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า KSOS นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ โดยเริ่มการใช้งานนะครับเขาก็จะมีการบังคับนะครับให้เราติดตั้งแอปพลิเคชันอยู่แล้ว ในส่วนนี้นะครับก็ไม่ต้องห่วงครับสามารถรองรับการใช้งานได้ทุกระบบปฏิบัติการนั่นเองครับมีฟีเจอร์ในเรื่องของสุขภาพไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูฟีเจอร์ในเรื่องของการออกกำลังกายกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Kieslect Actor นะครับก็รองรับการออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งนะครับในร่มนะครับในน้ำรองรับการออกกำลังกายนะครับมากกว่า 150 โหมด ใครนะครับที่ใช้งานการออกกำลังกายนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับทุกคนในรูปแบบการออกกำลังกายเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะครับคิดว่านะตัวมดเองคิดว่านะครับมันครอบคลุมการออกกำลังกายที่แบบเป็นสากลหรือว่าการออกกำลังกายที่ทุกคนออกในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยหายห่วงไปได้เลยครับคราวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวมดขอพูดถึงประสบการณ์ในเรื่องของการออกกำลังกายสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับมดเองนะครับก็ลองใช้งานนะครับควบคู่กันกับ Apple Watch นะครับก็ต้องบอกว่าผลนะครับในการออกกำลังกายเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันนะครับทุกคนในรูปแบบการออกกำลังกายเดียวกันนะครับสำหรับตัวมดเองนะครับถ้าเกิดว่าเฮ้ย Apple Watch นะครับราคาที่เป็นแบบหมื่นกลางๆนะครับอาจจะแบบถ้าเกิดเป็นตัว Ultra ก็ทะลุไป 30,000 อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีค่าที่มีความคลาดเคลื่อนหรือใกล้เคียงกันเนี่ยครับแสดงว่าเจ้า Kieslect Actor เนี่ยนะครับมันทำได้ดีมากๆนะครับแล้วมันก็เกินค่าตัวไปมากเลยนะครับสำหรับส่วนนี้ และเรื่องนึงนะครับที่มดแอบแบบว้าวแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายที่แบบว่ามีการเก็บเหรียญครับทุกคนปกติแล้วนะครับเวลาเราใช้ Apple Watch เนี่ยครับมันก็จะมี mission มีภารกิจให้เราเก็บเหรียญใช่ปะตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับทุกคนพอใช้งานแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามีเป้าหมายในการออกกำลังกายอ่ะส่วนนี้นะครับก็มีมาให้นะครับทำได้ดีมากๆด้วยครับการออกกำลังกายทางน้ำนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ก็รองรับการกันน้ำนะครับสูงสุดอยู่ที่ 5 ATM นะครับหรือว่าดำน้ำลึกได้ 50 เมตรนะครับตัวมดเองนะครับไม่ได้มีโอกาสไปลองดำน้ำแต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการที่เขาเคลมมาแบบนี้แสดงว่าเขาก็สามารถใช้งานได้ อย่างที่บอกไปนะครับมีการทดสอบนะครับความแข็งแรงคงทนถึง 14 รูปแบบ แน่นอนนะครับว่าสำหรับการดำน้ำก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Kieslect Actor นั่นเองครับคราวนี้นะครับเรามาพูดถึง GPS กันสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับ GPS ที่มีการ built in มาในเครื่องนะครับทุกคนก็จะเป็นรูปแบบ GPS แบบ Dual Band นะครับ 6 เครือข่าย สัญญาณตัวนี้นะครับเขาก็มีการเคลมนะครับว่าจะแรงขึ้น 480%นะครับ มีการระบุตำแหน่งที่แม่นยำขึ้น 30%นะครับ จับสัญญาณได้ดีนะครับ แม้กระทั่งอยู่ในตอกซอกซอย ตัวเนี้ยนะครับมดลองเอามาเดินนะครับ ตัวเองยังไม่มีโอกาสได้วิ่งทุกคนตอนนี้ฝุ่นมันเยอะมากครับมดก็ลองเอามาเดินนะครับจากห้องตัวเองไปที่ทำงานนะครับ หรือลองเดินนะครับจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งตอนนี้ก็ไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีการ tracking ที่แบบใกล้เคียงกันกับ Apple Watch มากๆทุกคน ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ GPS เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับทุกคน ใครที่ครับที่จะซื้อมาออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ ใครที่จะแบบมีความคาดหวังว่าแบบ GPS มันทำงานได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูข้อมูลที่มดขึ้นไว้นะครับว่าเอ้ยส่วนตัวแล้วนะครับมดคิดว่ามันก็ทำงานได้ดีนะครับ ดีเกินราคาที่เขาตั้งไว้ด้วยซ้ำครับ ในเรื่องของน้ำหนักตัวเรือนนะครับ ภาพรวมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ารวมสายเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 59 กรัมนะครับ หนักไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่หนักทุกคน เออแปลกมากนะครับ มีการออกแบบดีไซน์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วก็สบายครับ มดใส่นอนมานะครับ ไม่ได้รู้สึกเลยอะว่าแบบมันหนักข้อมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถใส่ได้ครับสบายในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบน้ำหนักก็ทำได้ดีมากเลยนะ การใช้งานแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าทางแบรนด์นะครับมีการเคลมเอาไว้นะครับว่าการใช้งานทั่วไปการใช้งานปกติเนี่ยสามารถใช้งานได้ประมาณ 15 วันนะครับ แต่เรื่องนี้นะครับมดติงนิดนึงนะครับมดรู้สึกว่าแบตเนี่ยมันแอบลดไวไปสักนิดนึงอะวันหนึ่งนะครับที่มดลองใช้นะครับมันอาจจะลดไปประมาณสัก 10%นะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลดไป 10%ก็การใช้งานก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 10 วันเนาะแต่ถ้าเรื่องโหมดประหยัดพลังงานนะครับเขาก็จะมีโหมดแบบ saving mode อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีการเคลมเอาไว้นะครับที่ 44 วัน แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะครับทุกคน แต่ถามว่าอึดไหมนะครับสำหรับ 10 วัน 10 กว่าวันเนี่ยตัวมดเองมองว่าอึดมากแล้วนะครับ เพราะว่าตอนใช้ Apple Watch เนี่ยชาร์จแทบทุกวันเลยครับ ในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับ มดเนี่ยนะครับลองเทียบกับ Apple Watch นะครับกับ Kieslect Actor วางใกล้กันเนาะพอเราส่งไลน์เข้าไปนะครับมีการเด้งแจ้งเตือนพร้อมกันนะครับหรือแบบมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็รองรับการแจ้งเตือนภาษาไทยนะครับหายห่วงได้เลยครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเมนูในเรื่องของการโทรผ่านตัวเรือนโทรศัพท์นะครับทุกคนสามารถ add เบอร์โทรศัพท์นะครับผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็กดโทรผ่านมือถือได้ ตัวนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ถือว่าเด่นแล้วก็ดีมากๆครับแต่อีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนที่มดมองว่าฟีเจอร์นี้นะครับมันดีนะครับนั่นก็คือเขาเนี่ยนะครับจะให้พื้นที่ภายในเครื่องมาอีก 30 เมกครับทุกคน จุดนี้นะครับเรานะครับสามารถลงเพลงได้นะครับหรือว่าลงอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นไฟล์ MP3 มาทุกคน แล้วเราก็ต่อหูฟังบลูทูธนะครับเข้ากับนาฬิกาของเราเนี่ยเอาไว้ใช้ฟังแบบออฟไลน์หรือว่าใช้ฟังนอกสถานที่ได้ทุกคน จุดนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับใครนะครับที่แบบมีไฟล์อะไรที่แบบเราฟังซ้ำๆหรือว่าใช้งานแบบประมาณ 30 เมกะมดคิดว่ามันก็สามารถใส่ไฟล์ได้เยอะเหมือนกันเนาะลองนะครับแบบ Import เข้ามาผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับหูฟังนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยครับก็ต้องบอกว่าประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา 2 สัปดาห์กว่าด้วยซ้ำนะครับประทับใจมากทุกคนมดเนี่ยนะครับใช้นาฬิกามานะครับเราไม่ได้ใส่เคสติดฟิล์มเนาะไม่เกิดริ้วรอยเลยนะครับความแข็งแรงคงทนเนี่ยคือให้เลยนะครับในเรื่องของความลื่นไหลนะครับทุกคนก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลได้ดีตามที่เขาบอกว่าเป็นชิปเซ็ตระดับเรือธงอะไรอย่างงี้เนาะมันใช้งานได้สะดวกสบายมากๆนะครับไม่แบบไม่ lag ไม่ไม่มึนนะครับทุกคนมันใช้งานได้ดีจริงๆที่สำคัญเลยครับทุกคนจอ หน้าจอเนี่ยนะครับสว่างคมชัดมากนะครับส่วนตัวมดนะครับมดรู้สึกว่าแบบโอ้โหจอมันสว่างได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็มันคมชัดได้ขนาดนี้เลยเหรอตอนที่มดนะครับเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะหมายถึงว่าปกติเนี่ยมดใช้ Apple Watch อยู่ใช่ไหมครับพอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ทุกคนมีแต่คนทักว่าแบบอุ๊ยทำไมนาฬิกาเท่จังสวยจังแบบจอสว่างมากสวยมากมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับทุกคนก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่เราได้รับนะครับกับราคาที่แบบไม่เกิน 3,000 บาทเลยทุกคนมันโคตรแบบคุ้มค่าแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวนี้สมาร์ทวอชนะครับราคาแบบประมาณนี้มันทำได้แบบนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้เนาะนอกจากนั้นยังไม่พอครับทุกคนใครที่บอกว่าอุ้ย 3,000 ตัวเลือกมันเยอะอะอะไรเงี้ยนะครับ จะบอกว่านะครับในเรื่องของการทำโปรโมชั่นครับทุกคน โปรโมชั่นลดราคาเนี่ยบ่อยมากนะครับเราอาจจะได้แบบประมาณ 2,000 กลางๆ หรือว่า 2,000 ต้นๆ อันนี้แล้วแต่การกดโค้ดเลยนะ บอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Mid Month Sale Payday Sale อะไรพวกนี้นะครับเขาจัดลดบ่อยมากๆนะครับสามารถเข้าไปดูราคาโปรโมชั่นได้นะครับแต่นะครับทุกคนฝากไว้หนึ่งเรื่องนะครับเราฝากกันทุกคลิปเลยนะครับใครนะครับที่จะซื้อของนะครับหรือว่า gadget อะไรพวกนี้มดอยากให้ซื้อจากร้านค้าที่เป็นทางการนะครับร้านค้าที่เป็น Official นะครับซึ่งนะครับแน่นอนว่านอกจากเราจะได้ของแท้แบบ 100% แล้วนะครับทุกคนการรับประกัน 1 ปีเนี่ยเราก็จะได้ด้วยนะครับสมมุติว่าสินค้ามีปัญหานะครับการเคลมนะครับก็ทำได้ง่ายถ้าเราซื้อจากร้านค้าที่เป็นทางการนะได้ยังไงนะครับมดก็จะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อมาให้ข้างล่างนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่านะครับทุกคนใครนะครับที่สนใจสมาร์ทวอชนะครับพูดอีกรอบนึงเลยนะกันนะครับชิปเซตประมวลผลดีนะครับจอดีนะครับทุกคนใส่สบายวัสดุพรีเมียมแข็งแรงคงทนใช้งานได้นานนะครับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันนี้เลยนะครับตัวนี้ น่าจะดีที่สุดในนาทีนี้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมท้าชนกับทุกรุ่นเลยนะแอบเทียบเคียงอย่างที่มดบอกไปนะครับมีแบบไปสู้กับตัวระดับหมื่นกว่าได้ด้วยนะครับยังไงนะครับก็ฝากเจ้า Kieslect Actor นะครับทุกคนใครที่มีคำถามเรื่องของการใช้งานนะครับหรือว่ามีประสบการณ์การใช้งานที่ดีอยากแลกเปลี่ยนเป็น community ที่ดีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอันไหนนะครับที่มดตอบได้มดก็จะมาตอบอันไหนที่มดตอบไม่ได้ก็จะพยายามมาตอบให้นะครับหรือว่าใครที่แบบตอบแทนได้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับใช้ถ้อยคำสุภาพในการพูดคุยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ